สวัสดีครับสำบายดีเบิดสุผู้สู่คนมามามาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ตำไส้ตันหมูยอพี่น้องเอ้ยนี่ ตำไส้ตันหมูยอมื้อนี้ มามาแซ่บๆนำกันพี่น้องกินข้าวเที่ยง บ่หลายใหญ่ห่าง หิวแล้ว โอ้หลายคักพี่น้องเอ้ย มามา นี่ โอ้หลายเติบนี่ ไส้ตันพี่น้องเอ้ย มาก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เด้ออย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้อง มามา ข้าวเที่ยง กินคนเดียวคือเก่าแหละมันเก่ามันเดิมนั่งโรงงาน มามา โอ้ยผักกับก็สิมีแค่สองอย่างพี่น้องเอ้ย อ่าสลัด สลัดคอร์ดกับแตงกวา มามาคำแรกแหกมันพี่น้องโอ้ยนี่ไส้ตัน ไส้ตันหมู กับหมูยอ นี่เป็นครั้งแรกได้ได้กินพี่น้องเอ้ย อืม จวด กินแกงห่อนพี่น้อง ห่อนคัก ก็เลยกินเล่นๆส่วนข่อยกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้าวซอย อืม กรอบกรุบกรุบ คัก เป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง ที่ได้กินไส้ตัน บ่เคยกินจักเทื่อมันเป็นครั้งแรก มะนาว คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้ <coughs> สุดยอด อ่ะพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละโอ้แซ่บหลายทั้งเผ็ดทั้ง ฮ้อนพี่น้อง ทั้งน้ำหูทั้งน้ำตา แซ่บหลาย แล้วถ้าผู้ใดมาขัดช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยแชร์กดติดตามเลยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง อ่ะรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำบายดี